สวัสดีค่ะวันนี้ น้องจีมินจะมาแนะนำ ชื่อของน้องอ้นแต่ละตัวค่ะ ตอนนี้น้องมินอยู่ที่ ฟาร์มอังเคิลแจ็คฟาร์มค่ะ อ้นตัวนี้ชื่อว่า ยาย่าค่ะ ก็ค่อนข้างจะดื้อๆนิดหน่อยค่ะเป็นผู้หญิงค่ะตัวเมียค่ะ อ้น ของคุณชื่ออะไรคะ ฮาโล ชื่อจริงชื่อไมค์ครับใช่ไหมคะ ใช่ ค่ะ
น้องมินแนะนำให้หน่อย
แล้ว ชื่อของน้องอ้นสองตัวนี้ชื่ออะไรเหรอคะ
น้องมินบอกได้เลย
อ้นตัวนี้ชื่อว่า มั่งมีหนึ่งค่ะ
ตัวนี้
ส่วนอ้นตัวนี้ชื่อว่ามั่งมีสองค่ะน่ารักมากเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ